คิดฮอดรอยยิ้มหวานๆนักเรียนปันงานยามอ่านยามเขียนมื้อใด สิเปิดโรงเรียนภาพหนูวนเวียนจนอยากไปหาคิดฮอดยามหนูตอบผิด ลังเทื่อแอบหยิก ลังเทื่อกะว่ายังคุยกันอยู่หลังห้องนั่นนะคุณครูยังมาทำท่าสิตั้งใจเรียนคิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดครูภาษาไทยผู้ถือแสใหญ่ๆมาลายย้ำหยอกกันคุณครูคณิตผู้เพิ่นสั่งการบ้านอังกฤษครูวิทย์ก็คือกันคิดฮอดอยู่บ่คุณครูสุขาจากว่าเป็นจังใดโรงเรียนบ่เปิดเทอมไงคิดฮอดครูบ่คุณครูพละผู้เพิ่นพาเตะบอลคิดฮอดแม่ค้าอยู่สหกรณ์คิดฮอดท่านผอ.โอละนอ คิดฮอดครูบอคิดฮอดนักเรียนเดคิดฮอดนักเรียนเดคิดฮอดนักเรียนเด ยามใดสิเปิดเทอม คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดครูภาษาไทยผู้ถือแสใหญ่ๆมาลายย่ำหยอกกันคุณครูคณิตผู้เพิ่นสั่งการบ้านอังกฤษครูวิทย์ก็คือกันคิดฮอดอยู่บ่คุณครูสุขาจากว่าเป็นจังใดโรงเรียนบ่เปิดเทอมไงคิดฮอดครูบ่คุณครูพละผู้เพิ่นพาเตะบอลคิดฮอดแม่ค้าอยู่สหกรณ์คิดฮอดท่านผอ.โอละนอ คิดฮอดนักเรียนเดคิดฮอดนักเรียนเดคิดฮอดนักเรียนเด คิดฮอดนักเรียนเด อยู่บ่คิดฮอดครูภาษาไทยผู้ถือแสใหญ่ๆมาลายย่ำหยอกกันคุณครูคณิตผู้เพิ่นสั่งการบ้านอังกฤษครูวิทย์ก็คือกันคิดฮอดอยู่บ่คุณครูสุขาจากว่าเป็นจังใดโรงเรียนบ่เปิดเทอมไงคิดฮอดอยู่บ่คุณครูพละผู้เพิ่นพาเตะบอลคิดฮอดแม่ค้าอยู่สหกรณ์คิดฮอดท่านผอ.โอละนอ คิดฮอดนักเรียนเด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  ยามใดสิเปิดเทอม